ทันสมัย
ข้อยี่สิบ นะ บอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ
ทดลองแล้วก็วิจัยค้นคว้าและพัฒนาพัฒนา
S เนี่ยแบ่ง
ให้
ครึ่งมุม เออแบ่งครึ่งด้านนะ P Q R S เนี่ยพวกนี้แบ่งครึ่งด้านหมดเลย
หลากหลายทาง
และ M อยู่ภายในนะครับ
ให้ รักษาไว้การแข่งขัน
M อยู่ภายในครับ
ประชาชนก็มีการการแปรรูปการ
แล้วเขาให้พื้นที่เหล่านี้มาคือเลขอะไรบ้างครับ
ต่างๆที่
สามสาม
ไป
ห้าสิบห้า และ ยี่สิบสี่ ครับ
ก้าวหน้า
คำถามคือรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี อ่ะมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
สมเด็จพระ
วิธีการกำหนดตัวแปรคือเราลากเส้นสีเขียวนี้ก่อน
ดังกล่าว
ไปเกิดรูปสามเหลี่ยมไง ทีนี้จะเห็นว่า ตัวนี้ P เป็นจุดกึ่งกลางใช่ไหม
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสอง
ดังนั้น ฐานเท่าสูงก็เท่า ดังนั้นตรงนี้ก็พื้นที่ A ตัวเล็กนะครับ
โปรดกระหม่อมให้
คราวนี้ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ
นวรินทร์
ฐานเท่าสูงเท่าชื่อว่า D dog
ลงไป
ฐานอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ฐานเท่า
พระราชวังดุสิต
สูงเท่าชื่อ V boy สุดท้ายอันนี้ C ตัวเล็กนะอืม
รัฐมนตรีว่าการ
ทีนี้
ท่องเที่ยวและกีฬา
เราเขากำหนดสามสามมาหมายความว่าอะไรครับ
เยาวชนแห่ง
บริเวณไหนครับบริเวณนี้นะสามสาม
โอลิมปิก
นี่คือสามสามนะครับ
ขึ้นระหว่าง
เนี่ยนี่คือสามสาม
ห้ามีนาคมถึง
ทีนี้
เมษายน
ห้าห้าคือตรงไหนครับ
และกีฬา
ห้าห้าของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ
ชอนตะวันเกม
A กับ D dog ครับ
ขึ้น
ถูกไหม A กับ D dog เนาะ
สิบแปดเมษายน
อ่าไป
สองพันห้าร้อย
ทีนี้สุดท้าย
เก้า
ยี่สิบสี่ อยู่ตรงไหนครับ B กับ C นะ
ให้เชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว
เห็นไหมครับ เราได้สามสมการ แต่มันมีทั้งหมดสี่ตัวแปร
นครสวรรค์จังหวัด
แต่ไปดูเป้าหมายก่อนนะครับ ตามคุณหลอดไฟไอเดียไปดูเป้าหมายก่อน
เต่าเยอรมัน
ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยม
พร้อมด้วย
เอ บี ซี ดี เนี่ย
คม
คืออะไรดูดีๆครับ
และ
สอง เท่าของ A ตัวเล็ก สอง เท่าของ B boy ตัวเล็ก แล้วก็สองเท่าของ C cat ตัวเล็ก แล้วก็สองเท่าของ D dog ตัวเล็ก
เพื่อสังคม
บวกกันหมดก็คือสอง ดึงสองมาเนาะ สองคูณด้วยผลบวกของ A ตัวเล็ก B C D นะครับ
แก้ว
แล้วไงต่อ
เรือเขต
เราดูสมการทั้งสามเราเราไม่ต้องใช้ทั้งสามก็ได้นะครับ ใช้แค่สองกับสามพอ
หกสิบห้า
เพราะมันครบแล้วไง A B C D อันนั้นไม่เกี่ยวก็ได้
ไทย
อ่าแต่ถ้าใครอยากหาทุกอันได้หมดนะครับ แต่นี้เราต้องการหาคำตอบนี้เลย เราจะได้เร็วไปหน่อยนะ
ของมูลนิธิประจำปี
นำสองกับสามบวกกันปั๊บ ก็ได้สี่ตัวแปรนี้เท่ากับ
งบประมาณ สองพันห้าร้อย
เอ้ย เออเจอถูกแล้ว เจ็ดสิบเก้า ครับ นึกว่าบวกเลขผิด
ได้ดำเนิน
แต่อย่าตอบ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เพราะเด็กๆต้องคูณสองครับ ต้องคูณสองนะ ถ้าลืมคูณสองอีกก็ซวยอีกละ อืม
และเครือ
ต้องคูณสองนะครับทุกคน
ผ่านศูนย์รักษาพยาบาล
ครูหวังว่าครูคงคูณไม่ผิดคำตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ